คนแห่ดูเป็นล้านพระเอกช่องสามทำแบบนี้กลางปั๊ม ทำแบบนี้กลางปั๊ม โซเชียลรีวิวตัวจริงกลางปั๊ม คนแห่ดูเป็นล้านพระเอกช่องสามทำแบบนี้หลักฐานอยู่ที่หน้า มีชาวเน็ตได้โพสต์คลิปลงแอป ติ๊กต็อก พร้อมแคปชั่นว่า มีใครพอทราบไหมครับว่ารถใคร พี่ก็หล่อเกิน ดารา ทำเอาโซเชียลแทบแตกเมื่อมีการโพสต์คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ บังเอิญเจอกับดาราหน้าหล่อมาริโอ เมาเลอร์ อย่างที่เห็นว่ามีแฟนคลับเข้าไปขอถ่ายรูป ซึ่งหนุ่มมาริโอก็ไม่ปฏิเสธแต่อย่างใด ก่อนจะเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายโมเมนต์ให้แฟนๆได้ฟินกัน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นมุมไหนความหล่อเจิดจ้าสุดๆ หลายๆคนชื่นชม ในความเป็นกันเองกับแฟนคลับ ตัวจริงน่ารักมาก ขยับตัวนิดหน่อยก็เป็นกระแสแชร์สนั่นในโลกโซเชียลแล้วค่ะ สำหรับพระเอกหนุ่มซุปตาร์อย่างมาริโอ เมาเลอร์ ล่าสุดคลิปของมาริโอเป็นกระแสใน ติ๊กต็อก อีกครั้ง จากคลิปจะได้เห็นว่าหนุ่มมาริโอนั้นกำลังเดินลงจากรถยนต์คู่ใจ และไปนั่งซ่อมชิ้นส่วนที่ตรงล้อโดยเจ้าของโพสต์ได้เขียนแคปชั่นว่าเจอหนุ่มหล่อมาริโอกำลังเดินทางไปเที่ยวเบตง และต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ความหล่อของมาริโอสาดความออร่าแบบสุดๆ ทำให้มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ตัวจริงสูงมาก หล่อสุดๆ ขาวออร่าพุ่งมาตั้งแต่ลงจากรถเลย คนอะไรหล่อได้ขนาดนี้สูงมาก เป็นต้น